ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อ งานตรงนี้นะคะ ค่ะ คล้องไหมเข้าไปที่หลักแรกเลยนะคะ เสร็จแล้วขึ้นโซ่ขึ้นมาสาม ค่ะ หลักที่สอง ขึ้นสองหลักที่จุดเดียวกัน ตัวที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สอง หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่หก หนึ่ง สอง สาม ตัวที่เจ็ดลงตรงนี้นะคะ โอเค ซีกขวาได้เจ็ดตัว เสร็จแล้วตรงโซ่เนี่ยค่ะ จะต้องได้แปดตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ พันหัวเข็มแล้วไปที่โซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ตัวแรกนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มไปที่ตัวที่สอง พันหัวเข็มไปที่ตัวที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตัวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตัวที่หกค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่เจ็ดนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตัวที่แปด ค่ะ ตรง ตรงช่วงนี้ได้เจ็ด อ่า ได้แปดตัว สอง สี่ หก แปด ตรงนี้ได้เจ็ดตัวนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะได้เจ็ดตัว ตัวแรกขึ้นตรงหลักแรกเลยนะคะ นับตัวที่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มไปตัวที่สอง พันหัวเข็มไปตัวที่สามค่ะ แล้วก็ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะคะ ตัวที่หก เสร็จแล้วตัวสุดท้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตัวที่เจ็ดนะคะ ลงตรงนี้ สอง สี่ หก เจ็ด ได้งานแบบนี้แล้วนะคะ เห็นครบหรือเปล่าเอ่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาต่อแถวต่อไปที่คลิปถัดไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็หยุดไว้เท่านี้ก่อน ถึง ถึงชิ้นหลังแถว แถวนี้แล้วค่ะ เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลืออีกประมาณ สิบ แถวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถักระบายที่แขนเสื้อก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาเชื่อมตัว ถ้าตัวเสื้อไม่ได้ขนาดที่ต้องการเราสามารถเพิ่มใต้วงแขนอีกได้นะคะ ถ้าท่านที่กังวลเรื่องขนาด เรื่องไซส์นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้ถึงตรงนี้ละ ได้คอ วี มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปมาต่อแถวต่อไปค่ะ